ให้กับโรงพยาบาลตรัง จำนวน1เครื่อง วันนี้ได้โอกาสที่สมเวลา รายการในพิธีการ ในวันนี้ พิธีการในวันนี้ก็เป็นพิธีการส่งมอบ และรับมอบ
ศักดิ์เจริญโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรัง ขอต้อนรับท่านรองเลขาธิระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในเขตพื้นที่จังหวัดตรัง ที่ผ่านมาปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวนทั้งสิ้น 7 ราย เป็นบุคคลที่ปฏิบัติงานในสถานบันเทิง 2 ราย ในช่วงแรกของการแพร่ระบาดในประเทศไทย โดยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตรังจำนวน 4 ราย และรักษาที่โรงพยาบาลสอบสวนโรค ตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม 2563 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 จังหวัดตรังปลอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นับถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 การประกาศล็อกดาวน์จังหวัด ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากส่วนราชการหน่วยงาน ทั้งภาคราชการ ภาคท้องถิ่น ภาคเอกชน รวมถึงพี่น้อง 4. โรงพยาบาลทุกแห่งได้เตรียมความพร้อมสำหรับการรับผู้ป่วยโควิด -19 โดยได้พัฒนาบุคลากร ปรับปรุงสถานที่ 2 ในส่วนของโรงพยาบาลตรังได้ดำเนินการตามมาตรการในการรักษาพยาบาล และการควบคุมป้องกันโรคดังนี้ ผล ที่ได้พระราชทานเครื่องช่วยหายใจให้แก่โรงพยาบาลตรังจำนวน1เครื่อง เพื่อใช้ในการให้บริการ แก่ผู้ป่วยในสถานการณ์
ชัยพัฒนา ท่านเทิดศักดิ์บุญยขจร ได้กล่าวถึงความเป็นมาและรายละเอียดของกองทุน ชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด
พระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี แก่โรงพยาบาลจังหวัดตรังในวันนี้ <coughs> เมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2563 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์ และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ที่จำเป็นมากมายอาทิเครื่องคัดกรองและตรวจเชื้อ เทคโนโลยี SCG หุ่นยนต์ปิ่นโตและกระจก ระบบสื่อสารทางไกล ตู้ความดันลบสำหรับจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ชุด PPE หน้ากาก N95 และอื่นๆ และครั้งนี้เป็นอีกวาระหนึ่ง ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อราษฎรจังหวัดตรัง โดยได้พระราชทานพระองค์ท่านพระราชทานแก่โรงพยาบาลในจังหวัดภาคใต้ ซึ่งเป็นมีจำนวนทั้งสิ้น 10 โรงพยาบาล เครื่องช่วยหายใจนี้ ที่ประธาน
นั่งคุกเข่าสูงหนึ่งแถวแล้วก็นั่งพับเพียบหนึ่งแถวข้างหน้าเพื่อจะได้เห็นกันทุก ชุดต่อไปรองผู้ในการ ทุกท่านนะครับ
พี่เชิญเลยครับ
เวลาใช้เราต้องเติมน้ำเข้าไปนี้มันจะทำให้อากาศที่เข้าสู่ผู้ป่วยมันมีความชื้นที่เหมาะสมมันไม่แห้ง
อันนี้ระดับน้ำต้องขนาดไหนมีระดับ
อันนี้มีหน้าจอก็จะบอกข้อมูลผู้ป่วยกับข้อมูลที่เราตั้งเครื่อง สมมุติว่าเราตั้งเครื่องไว้เท่าไหร่คนไข้ได้ออกซิเจนเท่าไหร่ มันก็จะมีโชว์ไว้ให้เดี๋ยวนะไม่แน่ใจว่า
ได้
มีแบต
แบต
เวลาเปิดปั๊บเนี่ยมันต้องให้เราเซตระบบก่อน
ครับอ๋อนี่มันเทสระบบ
ว่าเครื่องเนี่ยต้องเซตระบบให้เรียบร้อยก่อนมันถึงจะใช้ได้
ครับ ครับ
อันนี้คือเวลาเซตต้องใช้เวลานิดนึง
อ๋อนี่
มีออกซิเจนไม่มีอากาศ
ครับ
คือถ้าสมมติเราไม่ต่อสมมติว่าเครื่องหลุดออกจากตัวผู้ป่วยมันก็เป็นการแสดงความปลอดภัยให้ ภาพก็คือสัญญาณสีแดงเนี่ยมันจะมีขึ้นเตือนมาให้แล้วเสียงก็ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเป็นการรู้กันว่ามีความบกพร่องหรือว่ามีปัญหาเกิด
โรงพยาบาลตรังเรามีอยู่ไหม
ภาพรวมทั้งหมดนะครับเครื่องช่วยหายใจทั้งหมด100
100 กว่าเครื่องของโรงพยาบาลเรานะ 100 กว่าเครื่อง
ครับ
อันนี้รุ่นใหม่สุดใช่ไหมอันนี้